ป่านนี้แล้วคนยังมาอีกหลายครับ ยังมาอีกหลาย
อยากพูดตีกองเป็นตาอยากพูดตีกองเป็นตาคนงามยืนเฝ้าอยู่หมแค่ต้องของไอ้บอกคอยใจลอยยืนเซ่ออยู่นานใจลอยยืนเซ่ออยู่นานหลังสงกรานต์ออกมาเอเล่เอเล่เอเล่เล่มาสั่งเกเบื่อผู้ชายดังเส้นได้ความมาของเขาแค่เราย้อนดังเย็นเสนิ่มเตะห้าทิมคือเห็ดของเราพักจากเจ้าหลายสูงได้ ที่ไปอ่านกินข้าว วันเดือนรู้จังใจหน้า ดู ที่เจ็บเขาอยู่ใต้ต้นกำพูน้ำตาไหลกลูรักมาพลัง หลังสงกรานต์ ขอบคุณค่ะ
ส่งมอบไปที่ต่อให้กับศิลปิน เดี๋ยวพ่อไปพี่น้องค่ะ ฉันรู้ใจพอฉันกะเทยบอกเลยสร้างผมแล้วก็เทยป่า รัสเซียอยู่ไม่แปลกคนคน บอกเลยส่งเอา คนสันกับนะคะ ไผ่สิเบาหรือไผ่สิว่าไปฟังดอกค้าจะตัวตกใจแค่กระเทยนั้นผิดหมู่ใดแค่กระเทยนั้นผิดหมู่ใดไผ่รักก็ดักกระต่ายโลดแล้วสูเรานี่ต้องการสีสันพอมามีผู้ฉันแล้วก็ลองมองดูบ้านไหนบ่มีกระเทยเถอะว่าเชยเชยบ่ทันหมู่เราได้เห็นออกแบบแต่ว่าเพื่อนสาวขันตั้งแต่อยู่ ตีหมอนแล้วก็ดึงขนาดผู้สาวเต้นแกยังเป็นกระเทยแม่ก็มาลูกค่ะ กระเทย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 ไผ่สิเบาเยยสร้างกระเทยผ่านใจมองใจมวนเฮากับพากันไป สร้างความสดใสบ่มีไผ่ห่วงหา เดี๋ยวนี้ไปเริ่มรับหมดแล้วยกเปิดตั้งแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองกับพวกใจตัวฉันผู้ใดจะแต่กระซังของเธอนะลูกหัวพ่อไหนก็เอายักษ์พ่อกับพ่อมวนกันเนี่ยไปเที่ยววัดนั่นวัดนี้วัดหนาไม่ที่กระมูฉันนี่แหละค่ะเราข่าวเรียกเบายักษ์หัวแล้วก็ออกหาลีลาชีวิตจิตใจก็ได้มันไปแล้วแล้วก็มีปัญหาจะให้ฉันเป็นผู้สาวฉันขอจะตายในยอมใจดีกว่าจะเอาฉันตามกับหัวเอาหัวเอาหัวเอาหัวแม่ค่ะค่ะ โอ้โหกระเทยโอ้โห เศร้าเศร้ามาหน้ามันเยอะ เอาข้าวสดใส บาดไม่ไงก็เอากัน เอาผู้เคยไปฝากข้าว
อาญาอาญาพักโคนอาญาทางรถเด้อ เบิ่งเด้อครับ รถยาวสาบลาพูนนะ เบิ่งเอา ยาวสาบลาไปพูนนะ คนเพชรบูรณ์สิอัญญะบ่
บอกว่าอันแม่เจ้าอันสติปัญญาดีหรือบอก
พูนนะยาวสาบลาไปพูนนะเห็นบ่
สองบวกสอง
มาเบิ่งซอยนี้
สองคูณสองยกกำลังสองฐานสามจงหาค่าสมการ x ยกกำลัง m เท่ากับฐาน n เมื่อ m และ n เป็นจำนวนเต็มเท่ากับ
เบิ่งเอาพูนนะเด้อ หันมาทางพี่เด้อ พูนนะ สาบลาบ
สิถามเพลงได้ไหม เพลงนี้ผู้ใดสิร้องผู้ใดร้อง
มาเบิ่งทางพี่
มีบ่า
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้มีอกหักรักษาไม่หายจะคอยทุนหัว ผู้ใดร้อง
ฮะ
จะคอยทุนหัวจนผัวเธอตายผู้ใด
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ผู้ร้อง
เด้อฟังเนี่ยเด้อฟังขาเข่า
เมื่อวันที่น้องแก้ง
นี่ยาวไปพูนเห็นบ่
ไปทั่วถนนได้ยินเสียงโห่
บ่ไม่มีซอยเดียวเด้อ มีหลายซอย
อยากจะกินรถยนต์ไปลอง
เจ้าร้อง
ไว้บท
พี่บ้าเลยไหม ปัญหายังวกวนกระดกกระเดีย
พี่บ้ามาตั้งเจ็ดวัน ที่ข้าวันผู้หญิงทุกคนผู้ใดร้อง
เบิ่งซอยพี่
เจ้าร้องไว้พจน์ร้อง
ผู้ที่ถามว่าผู้ใดแต่ง
ลาบลาบ
โอ้ยนี่มันที่บ้า
ลาบลาบ เอ้า กลับแล้วหรือครับ
สิผู้จักอยู่ว่าเป็นผู้ เอ้าพ่อเจ้า ไปยังไปไหน
ฮะ
เครียดอยู่ด้วยเนี่ย
ว้าศูนย์ในเข่าพี่บ้าเนี่ยยังไง
หนังกัน
ฮะ
เขาจะเรียนหนังสดเลยบ้างนี่
อ๋อมันหนังเรื่องใดหรอก
ใครออก
เอาใครออกมันออกจากโลกเหมือนแม่นบอก
ออกแล้วครับตอนนี้เข้าทูวิชั่นครับ
โอ้เขาทุกวิชาสิเขามาสายไหมเอาไปไปไปเล่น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  เออพี่นั่งเล่นเนี่ย
นี่บอกบอสโจ
นี่ละว่าโจ
สวัสดีครับบอสโจ เดี๋ยวหาอย่างจะของอะไร อันนี้ผู้ใดแม่
เบิ่งเอาเด้อครับรถอาซาบลาบ
นี่คือผู้เบิกผู้ยังไง
โอ้สอง
กูว่าดอกแก้ว
รับบ่เนี่ย รับบ่เนี่ย
เอาไปยัง
เอาไปเล่นเป็นพระเอกหนังเหรอเนาะ
ผู้ใครว่า อยากมาสมัครเป็นดาราหนังเซนนี่เดี๋ยวยิ่งมาเบิ้ลที่เห็นหนังภาคสองใครออกใครออก
ให้ให้เราเล่นเป็นหนังก่อนใช่ไหม
ภาคแรกเห็นไหม ภาคแรกเบิ่งแล้วมากมาก ตอนไหน ตอนอีแหววก็บักไก่บักเบี้ยว โอ้ยพี่น้องพี่บ่เคยเห็นละ
นอกจากตรงนี้แล้วเบิ่งเบิ่งเด้อ
เป็นอีแล้ว ไปก่อน พอดี ไปก่อน ส่งผมมันอีแหววได้นี่ เอาส่วนลูกชายหลานเจ้าเรียนเป็นบักเบี้ยวจังบาทได้ซะเนาะ
พูดนะ
เป็นพระเอกได้เจ้า
เอาเจ้าจะเป็นบังพระเอกกันได้ป่ะเนี่ยบังเดียวเป็นบังเดียวไปไปเหรอ
นั่งเอกเลย นั่งเอกเลย
นางเอกผู้ใดวะ นั่นน่ะเขาเป็นนางเอก
เบิ่งเด้อ
อ๋อ
มันวุ่นวายโพดมันมีหี
นอกจาก ลานปูนแล้วพูนนะ ปลาปลาไปฮอดพูนเห็นบ่ พูนนะ ปลาปลาไปข้างหลังปูนก็มี เนี่ยเห็นบ่ พูนน่ะเบิ่งซอยนี้เด้อโอ้ย มาโพดโพ โพดโพ
ไปดึงบ่ได้บ่ พอเราไปนั่น เก่งนี่เนาะไปเอาไปหา
พูนน่ะลานดินมากันโพดโพคักโพด พูนน่ะ คักโพดพูนน่ะ คักหลาย มากันคักหลายจะมากันคักแท้